บ้านทุ่งมอกตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ถือเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทอผ้า โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุที่ประกอบอาชีพนี้มาอย่างยาวนาน โดยมีการสืบทอดจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
แต่เริ่มต้นเนาะ ไม่ว่าคนเฒ่าเปิ่นก็ตั้งเปิ่นมีกีไว้ บ้านไหนก็มีกีหลังหนึ่งหลังคนเฒ่าเปิ่นแปลงไว้ เวลา คนเฒ่าแต่ก่อนเปิ่นเปิ่นต่อแล้วก็ใจเอง เพราะว่า เอาไฟมาปั่นเอาไฟมา คาคือว่าเนี่ยทุกอย่างแล้วก็เนี่ยแล้วก็เอามาใจเพราะว่ามันมีพื้นฐานไว้แต่ก่อนมาแล้วเนาะ
ทุ่งมอกโมเดล โมเดลที่แสดงถึงการเข้ามาช่วยเหลือชุมชนของนักวิจัย โดยหมู่บ้านทุ่งมอกนี้ ถือเป็นหมู่บ้านต้นแบบของการย้อมสีผ้าทอแบบธรรมชาติ เพื่อลดการตกสีของผ้า โดยอาจารย์กัลยา อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ และนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา เข้ามาช่วยเหลือในส่วนของโครงการนี้ด้วย
ก็ เริ่มตั้งแต่ปี ห้าสามค่ะที่เราได้ลงชุมชนนะคะแล้วก็ ได้ได้เข้าไปถามถึงปัญหานะคะของชุมชนซึ่งเราพบว่าทุ่งมอกเนี่ย ได้ทำเกี่ยวกับ การย้อมผ้านะคะแล้วก็มีการทอผ้าส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนไทยลื้อนะคะเท่าที่เราทราบ จริงๆไม่ไม่ได้เฉพาะที่ทุ่งมอกนะคะก็มีมีหลายกลุ่มด้วยกันแต่ทีนี้ที่เราโฟกัสทุ่งมอกก่อนเพราะว่า ดูเขาสนใจนะคะแล้วก็เขาเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งนะคะสมาชิกเขาเยอะด้วยนะคะแล้วก็ มีปัญหานะคะมามาให้ให้ให้เราช่วยแก้ไขนะคะแล้วเราก็ ทางด้านของคณะวิทย์เนี่ยพอดีตัวเองทำวิจัยนะคะในเรื่องสีย้อมธรรมชาติอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องการที่ อยากจะนำงานวิจัยเนี้ยนะคะลงไปต่อยอดในชุมชนนะคะให้เขาได้ได้ได้ใช้ความรู้นะคะทางด้านวิทยาศาสตร์ไปปรับปรุงหรือว่าพัฒนากระบวนการ ทางด้านการย้อมสีธรรมชาติค่ะให้ให้มีความคงทนมากขึ้น
มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน ได้เล็งเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาในท้องถิ่น จึงได้นำเอาผ้าทอไทยลื้อ ลายต่ำเก๊า เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสัญลักษณ์บนแถบชุดครุย ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยพะเยาอีกด้วย
รู้สึกว่าดีใจสมาชิกทุกคนดีใจมีรายได้เพิ่มขึ้น จากสี่ห้าพันก็บางคนก็ได้เป็นหมื่นเจ้าบางเดือนนะเจ้าถ้าคนใดทำเร็วแล้วก็ออเดอร์ก็มาเรื่อยๆเจ้า ภูมิใจเจ้า ดีใจดีใจเนาะเปิดพอดีเปิดหน้าหูเมื่อแถมก็โอ้ดีใจนักเจ้าทุกคนก็ดีใจเนาะ
ก็ภูมิใจนักๆที่ว่า มีส่วนได้เป็นคนมาทอออกแบบออกลาย ใหม่ๆที่ว่าเอา ผสมผสานที่เอาของเก่ามาผสมผสานของใหม่เข้ามานะเนาะภูมิใจนักๆเจ้า
ไม่เพียงแต่ความภาคภูมิใจของคนพะเยาเท่านั้นที่มีของดีอย่างเช่นผ้าทอไทยลื้อ อันเป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นของชาวไทยลื้อ แต่สิ่งที่สำคัญคือเรายังได้เห็นผู้คนอนุรักษ์และสืบทอดการทอผ้าทอไทยลื้อไว้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป